โอ้โห มาอยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงบ่ายแบบนี้กันต่อนะครับ เหมือนว่าเบนเซม่าครับได้โพสต์อะไรบางอย่างแล้วทำให้โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยฮือฮากันเลยนะครับ เขาได้โพสต์ว่า I don't care อะไรประมาณนั้นหรือว่าผมไม่สนใจนะ แล้วก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยอาจจะกลับมาช่วยทัพตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศสทำศึกฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศที่จะเจอกับอาร์เจนตินาในวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้นะครับเราต้องบอกว่าคาริมเบนเซม่าครับเดินทางกลับมาที่เรอัลมาดริดและฝึกซ้อมกับทีมเนี่ยตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนับตั้งแต่ถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศสในศึกฟุตบอลโลกปีนี้นะครับ แล้วก็มีข่าวลือว่าเบนเซม่าเนี่ยอาจจะกลับมาช่วยทีมชาติฝรั่งเศสอีกรอบหนึ่งโดยหลังเกมกระชับมิตรที่เจอกับเลกาเนสครับซึ่งเขาลงเล่นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับสามสิบนาทีแล้วก็เบนเซม่าเนี่ยโพสต์คลิปลงโซเชียลมีเดียนะขณะที่ตัวเองกำลังปั่นจักรยานในโรงยิมพร้อมข้อความสั้นๆว่าความมุ่งมั่นนะ และต่อจากนั้นครับเบนเซม่าก็โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียอีกแล้วนะฮะบอกเหมือนเป็นการกลบข่าวลือดังกล่าวโดยข้อความระบุสั้นๆ I don't care นะหรือว่าผมไม่สนใจอะไรประมาณนั้นเลยแล้วสื่อตอนนี้ก็คาดว่าเบนเซม่าครับจะคอยเชียร์เพื่อนร่วมชาติอยู่ที่บ้านแล้วก็เตรียมโฟกัสกับสโมสรโดยเรอัลมาดริดจะกลับมาแข่งขันลาลิกาสเปนอีกรอบหนึ่งครับเจอกับเรอัลบายาโดลิดในวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะก็ต้องมารอดูว่า เขาโพสต์ข้อความแบบนี้เนี่ยมันมีเงื่อนงำอะไรบ้างสำหรับคาริมเบนเซม่านะเราเองก็ต้องมาตามดูครับว่าทุกอย่างจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของคาริมเบนเซม่าณเวลานี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น